สุขสันต์วันเกิดนะที่รัก
คุณซื้อเค้กมาด้วยเหรอ คุณไม่ให้ผมกินของหวานไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้วันเกิดคุณอ่ะ ฉันให้คุณกินชิ้นหนึ่ง
งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกิน
คิว birthday นะเพื่อน
มาแล้วเหรอ นั่งก่อนนั่งก่อน อ๋อ นี่มุกแฟนเราเอง ส่วนนี้พลอยเพื่อนผมเอง
สวัสดีค่ะ เห็นคิวพูดถึงบ่อย
นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันได้เจอแฟนแกเนี่ย ปกติแกก็นัดเจอแต่ฉันคนเดียว ทำไมไม่พาฉันมาเจอแฟนแกให้เร็วกว่านี้อ่ะ อืมแฟนแกนี่ดูเป็นแม่บ้านแม่เรือดีเนาะ แกนี่โชคดีจริงๆเลยอะ
แกก็พูดเกินไป
ๆน้ำสตรอเบอรี่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
วันนี้ประจำเดือนแกมา กินน้ำเย็นไม่ได้นะ แก้วนี้แล้วกันไม่มีน้ำแข็ง
ก็ได้ นับวันนี่แกยิ่งบ่นเหมือนแม่ฉันเลยเนี่ย อ่ะ นี่ของขวัญวันเกิด ฉันให้เพื่อนที่ต่างประเทศฉันไปจองให้เลยนะ ตั้งสามเดือนแน่กว่าจะได้ แล้วนี่นาฬิกาที่ฉันเคยให้ตอนแกอายุยี่สิบนี่ ไม่คิดว่ายังใส่อยู่
ก็เราใส่จนชินแล้วอ่ะ อีกอย่างเราชอบเรือนนี้ด้วยก็เลยยังใส่อยู่
อ่ะ เอาของขวัญไปสิดาริง มีเค้กวันเกิดด้วยเหรอ เห็นว่าแฟนแกไม่ให้กินของหวานนี่
เธอรู้ได้ไงอะว่าฉันไม่ให้เขากินของหวาน คุณคงเอาฉันไปบ่นกับเพื่อนบ่อยๆสินะ ไหนๆฉันก็ไปส่วนเกินแล้วอะงั้นฉันขอตัวก่อนนะ เชิญคุณกินกับด่าลิงคุณได้เลย
แฟนแกโกรธแล้วรีบไปขอโทษแล้ว
มุก เดี๋ยวก่อน
โบราณเขาว่ากันว่าก่อนจะตีหมาให้ดูหน้าเจ้าของก่อน และเธอเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาสั่งแฟนฉัน
นี่คุณ คุณจะอคติกับเพื่อนผมทำไม ผมบอกคุณแล้วไง ว่าเราสองคนน่ะ เป็นแค่เพื่อนสนิทกันเฉยๆ
คนที่คุณจำวันประจำเดือนของเขาได้ แต่จำวันประจำเดือนมาของแฟนตัวเองไม่ได้ เนี่ยเหรอ ที่บอกว่าเพื่อนสนิทอะ คุณอย่าเอาคำว่าเพื่อนมาบังหน้าหน่อยเลย แฟนที่ดีอะย่อมรู้ว่าควรรักษาระยะห่างกับผู้หญิงคนอื่นยังไง คุณมีแฟนแล้วอะก็ควรทำตัวเหมือนคนมีแฟนหน่อยสิ ไม่ใช่เอาคำว่าเพื่อนมาอ้าง ทำไมอยากจับปลาสองมืองั้นเหรอ
ความคิดเธอนี่ก็ล้าสมัยเหมือนกันเนาะ ถึงว่าแฟนเธอชอบมาให้ฉันทำขนมหวานให้กินบ่อยๆ เธอรู้ไหมว่าความสุขของเขาก็คือการกินขนมหวาน เธอยังจะมาห้ามเขาอีก และนี่เธอยังจะมาห้ามเขาคบกับเพื่อนอีก เธอคงจะขาดความมั่นใจในตัวเองมากสินะ ถึงได้กลัวคนอื่นมาแย่งแฟนอะ
แล้วเธออะมั่นใจมาจากไหน คิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้ามาโปรดหรือไง เธอคิดว่าที่ฉันไม่ให้เขากินของหวาน เพราะว่าฉันขัดขวางความสุขเขางั้นเหรอ เธอรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นเบาหวาน เขาอายุแค่สามสิบเองอะก็เป็นเบาหวานละ ใช่ ฉันไม่ให้เขากินของหวาน แต่ฉันเองก็ไม่กินของหวานเป็นเพื่อนเขาเหมือนกัน เธอไม่รู้อะไรอ่ะ อย่ามาพูดเลยดีกว่า อ๋อฉันขอถามหน่อยนะ เธอต้องดูถูกตัวเองขนาดไหนหรอ ที่เอาตัวเองมายุ่งกับแฟนคนอื่นเขาอ่ะ
คุณหยุดพูดได้แล้ว นี่ผมจะมีเพื่อนผู้หญิงบ้างไม่ได้หรือไง
ถ้าเขาเป็นเพื่อนผู้หญิงคุณจริงๆอ่ะ คุณก็ต้องรู้สิว่าควรรักษาระยะห่างยังไง ไม่ใช่เอาคำว่าเพื่อนมาบังหน้า และแอบไปทำอะไรกันลับหลัง เอาคำว่าเพื่อนมาย้อนอดีตของพวกคุณ แบ่งปันเรื่องราวในชีวิตของกันและกันทุกวัน ก่อนจะมีเพื่อนต่างเพศอ่ะ คิดและถามตัวเองดีหรือยัง ว่าคิดซื่อกันหรือเปล่า คิว คุณก็ไม่ได้อัธยาศัยดีขนาดนั้นหรอกนะ คุณแค่แยกแยะไม่ออกแค่นั้นเองอะว่าอันไหนของดี อันไหนขยะ